วันนี้เรามาทำ ข้าวมันไก่ ต้มไก่
เอาใส่อีกหัวหนึ่งขิง
มีขิง มีรากผักชี แล้วก็พริกไทยป่น แล้วมีอะไรต่อแม่
มีเท่านั้นล่ะ
มีเท่านี้ล่ะ
อ่า
อืม
มันไม่ยากหรอก
อืม แล้วเราก็ เอาเครื่องลงในหม้อ พร้อมรอให้ หม้อเดือด ต้นกล้วยตานีครับ สูงเท่าเทพศาลา ก็มีสองสหายตัวผู้ ตัวเมียเดินตาม นี่เป็นป่า ต้นสน ที่อยู่ข้างกุฏิวัด มาให้หัวอาหารปลากัด สองตัว ยังไม่โผล่มา โผล่มาตัวหนึ่ง